สวัสดีครับผมก็มาเจอผมเตอร์ซียูนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ Yulgang อีกแล้วนะครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ แปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็วันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมสำหรับ patch นี้นะครับผม เซลล์สงกรานต์เอ้ย special สงกรานต์เซลล์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม special สงกรานต์เซลล์คือเซลล์อะไรนะครับผมไร้มลทินนะ สี่สิบเก้า cash นะครับผมไม่สามารถ ซื้อขายได้ อ๋อ เดียวไม่ได้ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะฮะ หนึ่ง ไอ ดี สิบ ชิ้นนะ สี่สิบเก้า บาท สิบ ชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผม แล้วก็ไอเทมอื่นๆนะครับผมลดราคา นะครับผม เดียวได้ป่ะเนี่ย น่าจะเดียวได้นะผม ลดราคาอื่นๆ มันไม่ได้บอกนี่ว่าว่าเดียวไม่ได้ นะครับผม มีสูงถุงนะครับผม แล้วก็พัฒนาสัตว์เทวะนะครับผม กล่องอะไรเนี่ย จงเหลียว จงเหลียวก็มีจงเหลียวอีเวนต์กับจงเหลียวธรรมดา นะครับผม แล้วก็ลูกแก้วสองร้อยล้านแบบสีฟ้าเว้ย เออ นะครับผม แล้วก็ หนู หนูกับเสือดาวน่าซื้อ อืม มันเป็นแพ็คมันถูกกว่านะ มันได้สองตัว หนูกับเสือดาวน่าซื้อ เสือดาววิ่งไว หนูเพิ่มเลือดไง ถ้าผมมองแบบนี้นะ เออ ประมาณนั้น สายวอก็น่าจะแบบห้าสีครับ ถ้าเดียวได้นะ ห้าสีแน่นอน ต่อไปอย่างอื่นนะครับ ซัมเมอร์สงกรานต์ costume คลุมเหรอ คลุม คลุมที่มาขายฮะ คลุมที่มาขาย นี่ไง นะครับผม ชายหญิงเนาะ นี่ เป็นไง คำว่าแล นะครับผม ต่อ อะไรเนี่ย สงกรานต์อีเวนต์นะ สงกรานต์อีเวนต์ สงกรานต์ สงกรานต์อีเวนต์ อีเวนต์สงกรานต์ เอ่อ item code เหรอ สงกรานต์เข้าเกม item code ตลอดสงกรานต์นี้ ที่ทางแฟนเพจ เข้าเกมรับ item code กิจกรรมนี้มันยังไงอะ item code เหรอ อ๋อ แจกกิจกรรมที่เขา stream เว้ย ไม่ใช่เป็นแจก item code ที่แบบได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ ไม่ ใช่แล้วไป กิจกรรมขวดแอลกอฮอล์นะครับผมขวดแอลกอฮอล์ นะครับผมกิจกรรมเดิมนะของปีที่แล้วนะเจลล้างมือแอลกอฮอล์เนี่ย นะผมก็สะสมหนึ่งร้อยชิ้นนะสูงสุด หนึ่งพัน ชิ้นนะครับผมทุกๆหนึ่งร้อยชิ้นเสียเงิน หนึ่งแสนสลึงนะครับผมนะ เพื่อจะสุ่มไอเทมขวดขวดเจลนะครับเจลเอาเป็นว่าเจลแอลกอฮอล์กับ ขวดแอลกอฮอล์นะครับผม สีขาวเนี่ยโอกาสได้น้อยกว่าสีเขียวนะครับผม ทำซ้ำได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยสูงสุด หนึ่งพัน ชิ้น เอาง่ายๆถ้าเราได้เขียวเยอะหนึ่งวันเนี่ยเราต้องได้ขาวหนึ่งขวดแน่นอน นะผม สามเขียวเท่ากับหนึ่งขาวครับผมนะจำง่ายๆสามเขียวเท่ากับหนึ่งขาวหนึ่งวันเราต้องได้เขียวมากกว่าสามขวด แล้วเราก็จะได้ขาวหนึ่งขวดแล้วก็ที่เหลือเราต้องลุ้นรัดดวงเอาว่า เราสามารถสุ่ม ให้ได้ขาวสองขวดต่อวันได้ไหมนะครับผมเท่านั้น อันนี้คือ quest quest นี้มันจะทำได้ทีละครั้งนะครับผม quest ที่แรก item เป็น นะ ต่อมานะผมขวดแอลกอฮอล์นะครับผมที่แลกได้ทิปโอสถสองชั่วโมงเนี่ย นะผมมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเป็น patch นี้มันจะรับไม่ได้นะครับผมเนื่องจากไม่มีภารกิจนะครับผมจะรับได้ใน patch หน้าคือวันที่สิบหกเมษายน นะครับผม นะครับผมสามารถทำได้สองครั้งต่อวันนะครับจากที่หนึ่งครั้งต่อวันคือเบิ้ลเอาง่ายๆคือเบิ้ล นะสองครั้ง แต่จำไว้นะครับผมยาทิพย์ไม่สามารถกดซ้อนกับไร้มลทินได้แต่ถ้าเก็บไว้เนี่ยก็ไม่เสียหายอะไรถ้าครั้งคุณว่าง นะครับผมเพราะว่าขวดขวดแอลกอฮอล์สีเขียวเนี่ยมันจะได้เยอะอยู่แล้วนะครับผม สามเจลนะครับสามเจลเท่ากับหนึ่งไร้มลทินนะครับผมอันนี้คือเราเป้าหมายเลย ในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องสุ่มได้ขาวสองขวด ที่เหลือเนี่ยต่อให้ได้เขียวเราก็แลกเป็นขาวนะครับผมอย่าลืมว่าเขียวสามขวดแลกเป็นขาวหนึ่งขวดนะครับผม แล้วก็ เจลแอลกอฮอล์ห้าขวดนะผมเพื่อแลก อี เอ็กซ์ พี อันนี้ ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะ นะเราแลกเป็นไร้มลทินดีกว่านะ แลกเป็นไร้มลทินดีกว่านะไม่ควรทำ นะ บอกเลยแบบนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำขวดเจลให้ดูกันนะตัวละครผมเอาสักตัวก็แล้วกัน นะตอนนี้ก็เวลอยู่ เออเอาสักตัวก็แล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก็ได้ไป นะผมการส่ง quest เออหลายคนมีปัญหาหลายคนประสบปัญหาหลายคนเกิดเรื่องมันมีเรื่องราวต่างๆนานานะผมการส่ง quest อย่าลืมนะมันมีคูลง cooldown นะการส่ง quest เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับขวดเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เราส่งเนี่ยเราจะได้แบบเป็น buff หยดหยดน้ำนะ คือจริงๆเราไม่ต้องยกเลิก quest ก็ได้ไง เนี่ย ก็ประมาณนี้ คือตอนนี้ได้เขียวสาม ได้เจลแอลกอฮอล์คือหก คือเนี่ยแลกให้ดูเลยเมื่อกี้นะผมแลกกันสดๆเลยเนี่ย อ่า ได้เจลเนี่ย ได้เจลสี่เจลห้าเจลหกนะครับผมนะ ก็แลกให้ดูจะๆเมื่อกี้นะครับผม นะครับผมตอนนี้ผม วันนี้ผมยังไม่แลกนะอันนี้ผมผมรู้สึกว่าผมแลกไปแล้วเมื่อเช้า อ่านี้เรียบร้อยแล้ว นะพรุ่งนี้เราก็ได้ มนทินอีกหนึ่งลูกนะครับผมที่รู้ๆ อันนี้คือเรารับ quest ก่อนเนี่ย ผมรอให้หยดน้ำนี้หมดเพื่อมารับ quest ใหม่ไม่จำเป็นต้องยกเลิกก็ได้นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะมันจะเป็นหยดน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปทำ quest ต่อนะครับผม สำหรับภารกิจนี้เดี๋ยวเราไปดู เมื่อวานผมไม่ได้ไงวันที่แปดส่วนวันนี้วันที่เก้าผมทำคลิป เนี่ยผมได้ผมได้เมื่อกี้รัวๆเลยอ่ะ เนี่ยสามขวดนะครับผม แลกไร้มลทินหนึ่งลูก อ่ะ เนี่ย ได้ไร้มลทินมาแล้วหนึ่งลูก เนี่ยไอ้ buff นี้แหละครับ buff เจ้าปัญหาเนี่ย นะ รอมัน cooldown ครับแค่ buff นี้หายไปเราก็รับ quest ที่เอ่อลูกคิดได้แหละ นะมลทินยังไม่กดครับผมเพราะว่าฟ้าฝนยังไม่ดี นะครับถ้าไม่โอเคผมก็อาจจะไม่กดเลยก็เป็นไปได้นะครับผม เราก็เวลแบบเพียวๆแบบเนี้ย นะครับเวลแบบเพียวๆ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest เดี๋ยวผมเอาตัวไปตี้กันนะครับยืนยันว่าผมผมรับ quest ไปเรียบร้อยแล้ว นะ บางคนเผลอเผลอไงพอส่งเสร็จ ลืม นะครับผมอย่าลืมนะไอ้ cooldown หยดน้ำเนี่ย นะครับผม เอ็น พี ซี ทุกตัวรู้สึกว่ามีมีคูยาคูคู cooldown หยดน้ำทุกตัวเลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปให้ดูกัน ผมไม่เน้น monster โหดนะครับตอนนี้ ผมเน้นฟาร์มไร้มลทินอะตอนเนี้ย ผมไม่ได้ซีเรียสผมกะว่า เราจะได้เวลในช่วงหลัง นะต่อให้เราพลาดช่วงนี้เราอาจจะเวลในช่วงหลังเพราะว่า ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะครับผมภาคใต้ฝนตกตั้งแต่วันที่สามสิบมาเนี่ย นะตกตกทุกวันนะครับผมนะ ตกทุกวันฟ้าฝน ไม่ work นะครับผม เดี๋ยว drop ไม่ drop เดี๋ยวดู นะครับ คือมันติดปัญหาตรงนั้นนิดเดียวฮะ ติดปัญหาตรงนั้นนิดเดียวจริงๆ เหมือนจะตั้งม่อนไว้ไม่ถึงเหรอ นู่นอีกตัวมันไกลไป ม่อนตรงนี้มันแค่แบบสามตัวเห็นไหมได้แล้ว เห็นไหม แล้ว ง่ายนิดเดียว เอาไปไว้ที่เดิม ต่อมีกิจกรรมอะไรต่อวันที่แปด เก้าบาทยังมีอยู่นะตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาเก้าบาทหมดยี่สิบเก้าเมษายน เก้าบาทอยู่นานด้วย เอ่อเก้าบาทนะ เก้าบาทกดเก้าเข้าไม่ได้นะผมบัฟปาร์ตี้ บัฟปาร์ตี้ไม่ยั้งนะผมร้อยเปอร์วันที่สิบสามนะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะแจ้งมาแล้วเนี่ย สามสิบเอ็ดมีนาถึงสามสิบเมษายนนะผมวันที่สิบสามจะบัฟปาร์ตี้หนึ่งร้อยเปอร์ห้ามพลาดวันเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ เซิร์ฟเวอร์อื่นห้าสิบเปอร์นะครับผม นะครับผม สำหรับพิเศษนะครับผมสำหรับหมื่นนะครับผมจะเพิ่มอัตราการ drop เงินนะครับ item แล้วก็ค่าพิชิตไปด้วยนะครับผม buff ปาร์ตี้ยังคงเหมือนเดิม Vacation Vacation Time นะโล้นเหล็กไหล อ๋อโล้นเหล็กไหลที่เกิดตามจุดต่างๆของเมืองวันบันนะครับผมนะ ทั้งโซนด้านหน้าแล้วก็โซนประตูมิตินะครับผมนะ ตีโลน มันจะเกิดทั้งหมดสองจุดมันมีบอกใน map ปะ แล้วก็นอกจากโล้นเหล็กไหลนะกิจกรรม buff ปาร์ตี้ปีใหม่อ๋อผมยังไม่ได้รับนี่หว่า เนี่ยที่ซอนอูเนี่ยตัวเองผมไม่ได้รับเมื่อกี้ตัวกระบี่ ลืม แล้วเนี่ยโค้ช โค้ชสงกรานต์อยู่ไหนวะ อ๋อมันบอกว่าสิบเมษา เออเราก็งง โทษที มันบอกว่าสิบเมษานี่ว่ะวันนี้เพิ่งวันที่เก้า อ๋อโค้ชยังไม่แจกโค้ชยังไม่แจกใจเย็น อันนี้ก็กิจกรรมเจลอ๋อทำไมมาซ้อนกันอยู่ Summer on Fire หน้าร้อนไม่ร้อนแล้วฝนตกทุกวันเลย นะฮะ อ๋อคลุมเนี่ยใส่โค้ทสองอันเนี่ย นะคลุมชายคลุมหญิง นะป้องกันสามสิบโจมตีสามสิบนะครับผมนะ ต่อ special ลูซิเฟอร์คลุมครับคลุมพระคลุมเนี่ย สวยไหมใครชอบก็ซื้อครับผม ที่เหลือก็มีแก้ปัญหาสงครามบุรพานะครับผมลบไอเทมประดับคัส เชนห้าออกจากกิฟต์โบนัสนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าวอลซีซั่นสอง ที่มันแก้ไปรู้สึกว่าตายแล้วเกิดไวขึ้นนะครับผมอ่ะก็ประมาณนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็คงจะพูดถึง patch หรือว่ากล่าวถึง patch หรือว่าอธิบายถึง patch หรือว่าการทำกิจกรรม quest บาง quest ไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนผม TheMr.Iseeyou บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม